นี่นะครับก็เป็นยอดเงิน 50 บาทนะครับที่ผมได้รับจากแอปพลิเคชัน EZ Money นะครับผมจำนวน 50 บาทนะครับผมเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับไม่นานเงินก็เข้านะครับ โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา อัปเดตให้ดูนะครับในการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับว่าต้อง ถอนยังไงนะครับนานเท่าไหร่นะครับเงินจะเข้านะครับเดี๋ยวไปดูในตัวแอปพลิเคชันเลยนะครับผม นี่นะครับเราก็มาอยู่ในแอปพลิเคชันเจ้าตัวแอป EZ Money นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ สนใจหรือว่าอยากลองเล่นนะครับก็ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้ติดตามกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ถึง700กันด้วยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติการถอนเงินของผมนะครับผมไปที่ถอนเงินสดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับแล้วก็ไปที่ประวัติการถอนเงินนะครับผม นี่นะครับก็เป็นประวัติของผมนะครับที่ได้ถอนไปแล้วจำนวน50 บาทครับ ในส่วนของตรงนี้มัน ผมถอนผิดพลาดนะครับผม ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นเงิน50 บาท50 บาทนะครับจำนวน3รายการนะครับรวมก็เป็นเงิน150 บาทนะครับเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับผม โอเคครับสำหรับกิจกรรมนี้เพื่อนๆก็มาดูประวัติการถอนนะครับผมก็ถอนประมาณ6ชั่วโมงนะครับเงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ผมถอนตั้งแต่ตอน6โมงเมื่อเช้าครับที่คลิปแรกลงไปเลยนะครับแล้วก็เข้าในเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆเกือบ2โมงเนี่ยแหละครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากลองเล่นนะครับลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมวิธีการสอนวิธีการเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของผมไว้ที่สอนไปครั้งที่แล้วนะครับไว้ให้นะครับใต้คลิปนะครับเพื่อนๆทุกคนก็ไปทำการเปิดดูกันได้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาแนะนำเพียง เท่านี้นะครับอัปเดตการถอนเงินจำนวน50 บาทนะครับผมที่ผมได้ทำการถอนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ